สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า แจกฟรีเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้อง ทำอะไรให้ให้ไปรบกวนคนอื่น เพียงแค่คุณดูคลิปให้จบ หาโค้ดให้เจอ หาเวลาให้เจอแค่นั้น ส่วนเว็บกับแอป พี่ขออนุญาต ขอเวลาอีกสัก สองสาม เดือนละกันนะคะ เดี๋ยวรอให้ ให้ให้คาเฟ่ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะหาเว็บหาแอปมาลงให้ ส่วนใครที่อยากจะมาเที่ยวก็ก็ได้นะคะ ช่อง ทางหรือพิกัด ตรงคำอธิบายใต้คลิปพี่มีลงไว้ให้แล้วก็ เข้ามาดูได้ ถ้าอยู่ไม่ไกลจากเราเกินไปก็ แวะมาได้ค่ะ แวะมาเล่นมาพูดคุยกันได้นะคะ พี่น่าจะอยู่ที่คาเฟ่ตลอดนะ ก็ ก็ตลอดแหละเออ ของเราเองเราก็อยู่ตลอดนะคะ ก็ประมาณนี้ละกัน ส่วนวันนี้เหมือนเดิมให้แอดไลน์วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ สิบเอ็ด ในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่า ได้ฟรี ได้ไม้มาลาย เออนั่นแหละได้ไม้มาลายนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะคะ